ในคลิปนี้เราจะมาดูเรื่อง indefinite pronouns กันนะคะ คำนี้เนี่ยอ่านว่า indefinite นะ ไม่ใช่ indefinite นะ อ่ะ มันคืออะไร มันคือคำสรรพนามที่ไม่ได้เจาะจงว่าคนใดสิ่งใดหรือว่าสถานที่ใด เราจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 ตระกูลหลักๆ มาดูตระกูลแรก ตระกูล every every เนี่ยแปลว่าทุกๆ นั่นก็คือทุกๆคน เราก็จะใช้เป็น everyone everybody ได้ everything ทุกๆสิ่ง everywhere ทุกๆที่ Everybody knows the truth ทุกๆคนรู้ความจริง Everything looks different ทุกๆอย่างดูเปลี่ยนไปจากเดิม Everywhere was so crowded ทุกๆที่เต็มไปด้วยฝูงชน ต่อมาตระกูล some ที่แปลว่าบาง someone somebody ก็จะแปลว่าบางคนนะ something บางสิ่ง somewhere บางแห่ง I know someone who gives piano lessons. ฉันรู้จักใครบางคนที่สอนเปียโนได้ Can you hear something? ได้ยินอะไรบางอย่างไหม There was a fire somewhere. ได้มีไฟไหม้อยู่บางแห่ง ต่อมาตระกูล any any จะแปลว่า ก็ได้ anyone anybody ใครก็ได้ anything อะไรก็ได้ anywhere ที่ไหนก็ได้ Has anyone got a dictionary? มีใครมีพจนานุกรมไหม You may do anything you wish. คุณจะทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ Have you ever been anywhere by plane? คุณเคยไปที่ไหนโดยเครื่องบินบ้างไหม ต่อมาตระกูลสุดท้ายคือ no แปลว่าไม่มี <laughs> นะ No one ไม่มีใคร ทีเนี้ย no one เนี่ยจะเขียนแยกนะ no one nobody แปลว่าไม่มีใคร Nothing ไม่มีอะไร Nowhere อันนี้อ่านว่า nowhere ไม่ใช่ now here นะ เป็น nowhere ไม่มีที่ใด Nobody likes him. ไม่มีใครชอบเขาเลย I have nothing new to say. ฉันไม่มีเรื่องอะไรใหม่ๆที่จะพูด There was nowhere for her to sit. มันไม่มีที่ใดให้เธอได้นั่งได้เลย ก็คือทุกที่เต็มไปหมดเลย ทีนี้เรามาดูพวกนี้นะ body เนี่ยจะทางการน้อยกว่า one เช่น somebody เนี่ยก็จะทางการน้อยกว่า someone anybody ก็จะทางการน้อยกว่า anyone เป็นต้น ตระกูล some จะนิยมใช้กับประโยคบอกเล่าและประโยคคำถามที่รู้คำตอบ ประโยคคำถามที่รู้คำตอบคืออะไรอะเรามาดูตัวอย่าง Can you hear something? ได้ยินอะไรบางอย่างไหม คือเรารู้แหละว่าเพื่อนได้ยินแต่ถามเพื่อความชัวร์ไง เนาะ เออ ต่อมา ตระกูล any นิยมใช้กับประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามที่ไม่รู้คำตอบ ประโยคคำถามที่ไม่รู้คำตอบคืออะไร คืออันนี้ Has anyone got a dictionary? มีใครมีพจนานุกรมไหม ไม่รู้นี่ว่าเขามีหรือเขาไม่มีนะ อันนี้ก็จะ feel ต่างกัน ตรงที่ว่า some กับ any ใช้ประโยคคำถามเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีคำถามที่รู้คำตอบกับคำถามที่ไม่รู้คำตอบนะคะ อันนี้ก็เวลาเจอก็ลองใช้ trick นี้ดูละกัน ว่าเออใช้ some หรือใช้ any ดีเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ